อ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl stars และแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me, and my thoughts get so bad, I'm like,
เซอร์เบอรัสติ๊กต๊อกนั่นเอง นะครับราคาหนึ่ง
I might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like,
ร้อยเก้าสิบ เก้า อัญมณีนั่นเองนะ
oh God, here goes.
อื้อหือ เรียกได้เลยว่า
I lost all feeling from my head to my toes.
เรียกได้ว่า
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the
ควักมาจาก ควักมาจากของฟรีแหละไอ้ที่ไม่มีอะไรแล้ว <laughs>
So have you
มา ผมบอกเลยว่าทางด้านรูปลักษณ์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคุณผู้ชม เป็นหมาเดินได้ <laughs> เฮ้ย แน่นอนว่า ผมว่าเท่พอสมควร แล้วโคตรเท่อะพูดตามตรงเลยว่าเป็น skin เอ่อที่เกี่ยวกับโอลิมปัสที่ค่อนข้างถูกใจผมนั่นเองนะครับ ไม่แย่เลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสีแดงด้วย อื้อหือแม่มันถูกใจวัยรุ่นชิบหายเลยว่ะ เล่นตัวนี้แล้วมันแบบเข้ามือนะ เออ เอฟเฟกต์ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ คุณผู้ชมถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ ไม่ผิดหวัง หนึ่งเก้าเก้า อืม เอาละโอเค โดนผมเก็บไปครับจังหวะนี้ นับว่าดี โยนไหมครับ มีใครอยู่หรือเปล่า เช็คไปแล้วไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรครับ เปิดพุ่มใหม่ต่อ แล้ว อืม มีตอดไป โอเค ตำแหน่งไม่ดี ฝ่ายตรงข้ามมีถ้าไม่ตายครับ ต้องถอยออกมาก่อน แล้วจังหวะนี้ครับ โยนไปอีกครับ ต้องการการโจมตีที่โดนเต็มๆนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาถ้าไม่ตายออกมา แล้วเรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งครับ แล้วจังหวะนี้ก็เพื่อนของเราร่วงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะ ไม่มีใครเอาผมลงได้แน่นอน อืม แล้วจังหวะนี้ครับมาแล้วครับ กดอุปกรณ์เสริมทันที แล้วเรียบร้อยไปเลย อือหือ ไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ใช้ได้อยู่นะ เออ สวยๆอยู่ ทางด้านรูปลักษณ์ตรงนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคมาก เท่ด้วย เออ พูดตามตรงก็คือเท่ด้วย อืม แน่ แน่ อืม เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เอาละครับ เจอกับมิสเตอร์พีครับ จังหวะนี้ครับ โยนไปแล้ว ว่ายังไงครับ ฝ่ายศัตรู ไม่เป็นไร อ่า อ่ะ อุ้ย อื้อหือ โดดมาอย่างนี้มึงล่อตาล่อใจกูมากเลย <laughs> อื้อหือ แม่ นี่ไง ต้องตอดให้โดน แล้วเรียบร้อยไปครับผม ไปหวันใบหนุ่ม ถือว่าเล่นดีนะ สำหรับการเล่น ติ๊กต๊อก ด่านโยนเนี่ย ใช้ได้เลย อุ้ย เกือบแตก อืม โยนไป เรียบร้อย สวยงามครับเพื่อน เรียบร้อย โดน โยนไป ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย อีซี่อย่างวะ ทำไมมันง่ายเช่นนี้ อืม หรือว่า <laughs> โหมดกระโปก <laughs> พวกกระจอก อี ปรับเรียบร้อย สวยๆ โอ้โห โคตรหล่อเลยว่ะ ช็อตเมื่อกี้ผมหลบโดยกดอุปกรณ์เสริม ตอนที่ศัตรูยิง อื้อหือ กูนี่เก่งจริงๆว่ะ แม่ อวดอ้างสรรพคุณแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้ แน่นอนว่าเราก็อยู่กับตัวของ ติ๊กต๊อก เช่นเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ติ๊กต๊อก นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ อืม ถ้าเอาไปเล่น สามสาม นี่ก็น่าจะพอไหวนะ เออ แต่ผมไม่ถนัด สามสาม เท่าไหร่นะ ก็เลยไม่อยากจะเล่น อืม เออ จริงดิคุณผู้ชมผมลืมบอกไปนะ เกี่ยวกับพวก เอ่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาที่เราเล่นชนะมันได้อันนี้ค่อนข้างเยอะนะ ได้พวก ได้พวก อ่า ค่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ สามารถเก็บได้นะ มันได้โบนงโบนัสอะไรด้วยนั่นเองนะ ช่วงเนี้ย อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะหมด หมดวันไหนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ก็คือช่วงนี้เล่นเล่นกันเยอะๆ ชนะกันเยอะๆ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ไอ้คะแนนค่าประสบการณ์นั่นเองนะ เพื่อที่จะไปเอาฉายานะ อืม ถือว่าไม่เลวเลย ช่วงนี้ก็เล่นๆไปนะ สามารถเก็บ เก็บไปเยอะได้นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้วยเยอะ ยิ่งได้เยอะ ตอนนี้ผมถ้วย หนึ่งพัน นะ ได้ประมาณ ห้าร้อยสิบ อืม บวกกับ บวกกับ เอ่อ ค่าประสบการณ์เสริมอีก โอ้โห ได้เกือบพันน่ะ เออ แล้วปะ นี่ก็ตาเดียวนะ โอ้ ถ้าเล่นแบบชนะเรื่อยๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า โอ้โห ยาวเลย แบบ อื้อหือ กินไก่เลย บอกเลย ชิลชิล ชิลชิลเลย อืม อืม จังหวะนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะ เข้ามาลึกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ ถ้ามันมาแบบ มาแบบเข้าพร้อมกันน่ะ ผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้มีสูงนะ เออ มีสูงกว่าการที่เขาเข้ามาคนเดียวนะ ช็อตเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเข้าพร้อมกันเนี่ย เขาน่าจะเอาลงนะ อืม แต่น่าเสียดาย ทีมกูเก่งเกิน <chuckles>